โดยกาย เวทนานี่ไม่ใช่ว่าเราแหมมันน่าสมเพชนะคนนี้ เวทนามันแปลว่า
ค่ะ
feeling ฮะ
ค่ะ
ความรู้สึกธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะสุขทุกข์สบายไม่สบายหรือกลาง
ค่ะ
ครับ
อืม
ๆแล้วก็สัญญาไม่ได้แบบเป็นสัญญากันนะแปลว่า perception
อืม ค่ะ
memory perception แปลว่าเป็น hard drive ของเราว่า
ค่ะ
อืม
อันนี้เนี่ยแก้วน้ำนะไม่ใช่อย่างอื่นนี่เรียกว่าหนังสือนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่เป็นเศษกระดาษอะไรธรรมดา
ค่ะ
นะฮะสัญญาแล้วก็สังขารหรือว่าความคิดปรุงแต่งไม่ได้ว่าสังขารร่วงโรยไม่ใช่นะฮะความคิดปรุงแต่งก็คือ thought formation แล้วก็วิญญาณไม่ใช่ว่าวิญญาณล่องลอยไปวิญญาณคือธาตุรู้ธรรมดา
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งเราไปยึดว่าเป็นของเรา ก็เลยเป็นทุกข์คือทุกข์เลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นของเราเลย
ใช่ฮะอย่างสุขคุณจะบอกว่าสุขของคุณได้ไหม ทุกข์ของคุณคุณยังไม่อยากได้เลย
อืม
อืม
ทำไมจะเอาแต่สุข
รีบไปให้พ้น
<laughs> ใช่
สุขของคุณนี่จะเก็บไว้เก็บไม่ได้เหรอมันหนีไปเรื่อยเลย
ค่ะ <laughs>
คุยกันมาถึงตรงนี้เนี่ยหน้าที่ของคุณหมอจริงๆในต่างประเทศที่คุณหมอใช้ชีวิตอยู่เนี่ยคือรักษาคนไข้หรือ
ค่ะ
ครับ
เปล่าฮะหรือว่าบรรยายพิเศษ
ครับ รักษาคนไข้นี่เป็นงานประจำเลี้ยงชีพของผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไปสอนหนังสือก็เป็นงานที่ว่าเราทำทานนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ทางวิชาตอนนี้ทางด้านธรรมะเนี่ยถือว่าเป็น จะเรียกว่าเป็นหัวใจของผมก็ได้ เพราะว่า ทุกคนมีหน้าที่ที่จะ พุทธศาสนาท่านสอนไว้พระพุทธเจ้าสอนว่า1อย่าทำความชั่ว2 ทำความดี3ทำใจให้ผ่องแผ้ว
ค่ะ อา
อันนี้คุณรู้ไหมทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยต้องรู้วิธีที่เราเจริญสติ สร้างความรู้สึกตัวทำใจให้ผ่องแผ้ว ให้จิตมันประภัสสรให้มันสมบูรณ์ขึ้นไปถึงว่ารู้ธรรมเห็นธรรม
ค่ะ
แล้วเราจึงถือได้ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คือเขาบอกว่าจิตวิทยาเนี่ย
อืม
จิตแพทย์ รักษาคนเป็นโรคจิต ซึ่งถือว่าเป็นโรคทางกายนะแต่มาออกทางด้านประสาทเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันหลอนมั่งอะไรมั่ง ก็มีจิตบำบัด อันนี้ก็เพื่อจะให้สุขภาพจิตเนี่ยสมบูรณ์ดีขึ้น
อืม
ครับ
เหมือนคนปกติ
ค่ะ
แต่พุทธศาสนาเนี่ยทำใจให้ผ่องแผ้ว คือทำจิตให้สมบูรณ์
อืม
นะให้เห็น ตามความเป็นจริง ให้หน่อพุทธะเนี่ยมันเจริญงอกงามขึ้นมาเป็นพุทธะ
ค่ะ ฟังดูแบบนี้นี่คือนอกจากเป็นแพทย์รักษาด้านร่างกาย รักษาจิตใจดูแลจิตใจไปพร้อมๆกันด้วยใช่ไหมคะแบบนี้
โดยเฉพาะของตัวเองฮะ ถ้าเรารู้เราตัวเองเราเนี่ยเราจะรู้คนอื่นเขา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนเราเนี่ยมันเหมือนกัน มีพระฝรั่งมาถามสมัยหลวงพ่อชาท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ค่ะ
เมื่อปี 1969 เนี่ยเขาไปลงที่ โลกพระจันทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ลงที่พระจันทร์ก็ คนจีนเขาบอกโอ้ยฮอลลีวูดทำในฮอลลีวูดแต่ว่าฝรั่ง
อืม
อืม
คนนี้ก็ไปถามหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาบอก เป็นยังไงท่านก็ถามท่านบอกว่าเขาไปลงถึงลงดวงจันทร์แล้วนะยอดเยี่ยมเลยนะท่าน
อืม
ท่านบอก ถึงจะเป็นมนุษย์บนพื้นโลกหรือเป็นดวงจันทร์ ก็เหมือนกันโลภโกรธหลงเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> ตอบง่ายๆนะแต่กินความลึกซึ้ง ดังนั้นมัน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราสามารถเห็นจิตใจเรา สามารถบำบัดโลภโกรธหลงออกไปได้
ค่ะ
จิตใจเราจะมีความสุข มีสติที่สมบูรณ์มีความรู้สึกตัวที่สมบูรณ์ก็คือสัมปชัญญะ
อืม ค่ะ
เป็นปัญญาที่จะช่วยให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตไปด้วยความสุข
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราเทียบดูพุทธศาสนากับศาสนาอื่นๆเนี่ยความเป็นวิทยาศาสตร์มันแตกต่างกันไหมคะ
อันนี้แน่นอนนะเพราะว่าแม้แต่ไอน์สไตน์เนี่ยเขายังงงว่าเขาบอกว่าปัญหาของมนุษย์บนโลกเนี่ย
ค่ะ
มันคือเนี่ยมาโดยไม่ได้ตั้งใจ uninvited และ unintended ด้วย
อืม
เขาไม่ได้เชื้อเชิญมาด้วยแต่มา
อืม
ค่ะ
อยู่ที่เนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรยังไม่รู้ นี่ขนาดคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนะแต่ของพุทธนี่บอกเลยว่ามาเพื่อจะเป็นทางที่จะไปสู่การดับทุกข์เพราะว่า
อืม
อืม
มันมีทั้งทุกข์ทั้งสุข
ค่ะ
เห็นไหม
มันมีทุกข์ก่อนแล้วเราถึงจะเห็นทางดับทุกข์
นะ คือเป็นเทพเนี่ยเขาก็เนรมิตอะไรได้เขาไม่มีความทุกข์
อืม
เขาก็อยู่กับความสุขมันก็หลงอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเห็นทั้งทุกข์ทั้งสุขเนี่ยเห็นว่าจริงๆมันไม่มีอนัตตามันไม่มีอัตตามันเป็นอนัตตา เห็นว่ามันไม่มีผู้ทุกข์ผู้สุข
อืม
ก็มีใน วิสุทธิมรรคก็มีว่า
ค่ะ
มีผู้กระทำ มีการกระทำแต่ไม่มีผู้ถูกกระทำไม่มีผู้กระทำ
ค่ะ
มีทาง แต่ไม่มีผู้เดิน
อืม
มีความทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์
ค่ะ
มีความหลุดพ้นแต่ไม่มีผู้หลุดพ้น
อืมค่ะ
ลึกนะ หลวงปู่ดูลท่านบอกว่าถ้าพบจิตให้ทำลายจิต
ค่ะ
พบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ จึงจะถึงความบริสุทธิ์ที่แท้จริง
อ๋อ ค่ะ
คือเราติดอัตตามากจนกระทั่งเรา
อืม
ปิดบังความจริงไปหมด
อืมค่ะ
คือถ้าหลุดจากจุดนี้ไปมันก็ง่าย
อืม
แต่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคิดเอาไม่ได้ต้อง ปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติใช่เพราะว่านั่งฟังอย่างเดียวนี่
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าฟังไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มจะเอ๊ะและที่พูดเมื่อกี้นั้นหมายความว่ายังไงแต่
ค่ะ
ผมว่าถ้าได้มีการปฏิบัติเนี่ย
มันจะเริ่มเห็น
ได้ อืม
คือคนเราเนี่ยมันจะมี เห็นอัตตาเนี่ยเด็กเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่า เด็กต้อง2 ขวบขึ้นไปถึงจะเห็นว่าเงาในกระจกเนี่ยเป็นเงาของตัวเอง
อ๋อค่ะ
อืม
นะแล้วก็เขาบอกว่า ลิงชิมแปนซีช้างหรือปลาโลมา
ค่ะ
ก็สามารถเห็นเงาของตัวได้ รู้ว่าเป็นเงาหมากับแมวนี่ไม่รู้นะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ถึงมีนิทานอีสปว่ามันหมาป่าคาบ ก้อนเนื้อมาแล้วมันไปที่บึงเนี่ย
อาใช่ เห็นเงา <chuckles> ค่ะ
มันเห็นเงามันก็เห่า หลุดไปเลยแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเองแต่เราต้อง
<chuckles> อ๋อ
รู้เงาของตัวเองคือรู้ว่าตัวเราเป็นยังไงเพื่อจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่มี
ค่ะ อา
จุดสุดท้ายว่าเห็นถึงแม้แต่เงาอันนั้นก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ฟังเรื่องของศาสนามาเยอะนะก็ไม่แปลกใจนะว่าตอนคุณหมอบวชนี่ประมาณปี
ค่ะ
2510
อ่า
ตอนนั้นได้ฉายาว่าปัญญวโรใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ
และได้ทราบมาว่าก็คือได้มีโอกาสไปเรียน กับหลวงตามหาบัวด้วย
ครับ
นะฮะท่านมีวิธีการสอนหรือมีเคล็ดลับอะไรในการสั่งสอนไหมฮะ
คือสมัยนู้นยังไม่ค่อยเข้าใจ คือเขามีปฏิบัติเนี่ยมีขันธ์ห้าอายตนะหก นะธาตุ18เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติพุทโธซึ่งมันก็ยังติดอยู่ในสมถะตรงคือต้องมีอา นาปานสติ16ขั้นเนี่ย
ครับ
คือกายเวทนาจิตธรรม
ครับ
ภายหลังได้ฟังเทปของ หลวงพ่อพุทธทาสที่บรรยายเรื่องนี้ก็เลยโอ้มีสติปัฏฐาน4นะอะไรเงี้ยทำให้ตื่นตัวขึ้นมาว่าเราต้องเห็นในด้านทั้ง4มุม
ค่ะ
ทั้งกายทั้งความรู้สึกใจเราแล้วก็ธรรมารมณ์มันก็คือตัวเราเนี่ยแหละทั้งหมด
ค่ะ อืม
ด้วยสติซึ่งก็คือ
ค่ะ
สัญญาบริสุทธิ์
ค่ะ
สัญญาบริสุทธิ์รู้ซื่อๆทำให้เราเห็นความจริงตามความเป็นจริงก็คือคำว่าวิปัสสนา รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง
อ๋อ ค่ะ
อืม
โดยธรรมชาติที่แท้จริง
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรโลกเนี่ยตามความเป็นจริงดีขึ้นคือคนเราเนี่ยบางทีมันสร้างภาพพจน์ขึ้นมา
ก็
เห็นในสิ่งที่เห็นแต่ว่าต้องสร้างภาพพจน์มาเพื่อจะให้ตรงกับความต้องการของ แล้วก็สรุปว่า วิทยาศาสตร์นะบอกว่าเห็นในสิ่งที่อยากจะเห็น
อืม
ได้ยินในสิ่งที่อยากได้ยินซึ่งมันตรงข้ามอ่ะจริงๆแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้น ก็เป็นพระพาหิยะมันก็ พระพุทธองค์ตรัสว่าพาหิยะเธอพึงเห็นสักแต่ว่าเห็น
อืม
ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินตรงข้ามกับที่วิทยาศาสตร์เจอ อันนี้ก็บอกว่าเห็นในสิ่งที่อยากเห็น
อืม
ได้ยินสิ่งที่อยากได้ยิน
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นท่านตรัสงั้นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินรับทราบสักแต่ว่าทราบ รู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งในสิ่งที่เห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะหก เธอต้องปฏิบัติอย่างนี้นะเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน
อืม
ทราบสักแต่ว่าทราบรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งเมื่อนั้นความเป็นเธอย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเธอไม่ปรากฏเธอย่อมไม่ปรากฏในโลกนี้โลกหน้า
อืม
หรือระหว่างโลกทั้งสอง
ค่ะ
นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์
จิตหลุดพ้น
พระพายะตรัสรู้ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลย
อืม
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์สั้นที่สุด
ค่ะ
ตรงนี้
ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยได้รับทราบข้อมูลเรื่องของทางศาสนาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
คุณหมอได้เคยเอาศาสนาหรือวิธีการทำทางศาสนาอย่างเช่นเรื่องของสติหรือของการเจริญสติหรือวิถีจิตอะไรเหล่านี้ไปใช้รักษาคนไข้ไหม
คือคนไข้ที่นั่นเขาจะมาหาผมเนี่ยในโรคทางกาย
อันนี้หมายถึงคนต่างประเทศ
ผมก็ รักษาทางกายถ้าก็สนใจทางจิตผมก็บอกให้มาที่วัดเรา เราจะมีสอนทุกคืนวันเสาร์
อืม ค่ะ
นะฮะตลอดปีทำมา18ปีแล้ว
วันคืนวันเสาร์นี่ทำอะไรกันฮะนั่ง
ก็ มี พระที่นั่นจะสอนนำจิตเข้าสู่การ ปฏิบัติธรรม เราก็มีการปฏิบัติธรรมในการยืนเดินนั่งนอน นอนไม่มี <laughs> ยืนเดินนั่งโดยใช้การเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียนเนี่ยเป็นจุดประกายให้เขาเกิดความตื่นตัวเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันไม่มีความหมายนะฮะ ทำไปให้รู้สึก เคลื่อนไปเนี่ยแต่ละอันแต่ละจังหวะให้รู้สึก ยืนก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
นอนก็ทำอย่างนี้ได้
เพียงแต่ให้รู้ว่า
ให้รู้ว่ามีกายเคลื่อนไหว
กำลังทำอยู่ อืม
หลวงพ่อเทียนท่านบอกว่า ดูกายเห็นจิตเพราะจิตมันไม่มีรูปร่าง ดูความคิดเห็นธรรม
อืมค่ะ
ดูพฤติกรรมเห็นนิพพาน
ค่ะ
ดูอาการเห็นปรมัตถ์ มันรู้สึกมันเป็นคำคมแต่จริงๆแล้วมีความหมายมากเพราะว่าจิตมันไม่มีรูปร่างก็ต้องอาศัยกายเนี่ยเราดูกายเห็นจิต
ค่ะ ตามรู้ไปว่าทำอะไร
ตามดูรู้ทัน
อ๋อค่ะ
คือคำหมายของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานอนุแปลว่าน้องๆถ้าใครมีอนุมากๆเนี่ยเป็นปัญหานะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
คือตามดู <laughs> ถ้าอนุชาโอเค
ค่ะ
อืม
แปลว่าน้องชาย
ครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> อนุมากๆไม่ดี
<chuckles>
คนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
ตามดูรู้ทัน
ค่ะ
วิปัสสนา วิปัสสนาก็คือวิทัศนะ
อืม
ถ้าบอกวิทัศน์นี่ก็รู้นะ
อืม
ค่ะ
แปลว่าเป็นการดูแบบเห็นจริงอ่ะวิก็อย่างยิ่ง
ค่ะ
อืม
ตามดูรู้ทันอย่างยิ่งรู้แจ้ง
อืม
ดูตามความเป็นจริง
ค่ะ
ในความเป็นจริงของมัน
ครับ
ทำให้เราเนี่ยเห็น เนี่ยตามดูรู้ทันในกายก็จะเห็นจิต
ค่ะ อย่างนี้มันถือว่าง่ายไหมคะการที่เราทำ
ง่ายจริงๆแล้วเราดูจิตเราเนี่ย
ค่ะทุกในชีวิตเราก็ทำได้ชีวิตประจำวันเราก็ทำได้
พอใจไม่พอใจเรารู้ได้ไหม
ค่ะ
คนนี้เห็นหน้าแหมมันไม่ชอบหน้าแล้ว ถ้าเรารู้ทันเนี่ยมันจับได้นะ
อืม
ความคิดเราที่จริงมันเร็ว
ค่ะ
เราจะไปอยู่ในความคิดมันโน่นน่ะเราไม่รู้เรื่องที่คิดเราจะไปออกในรูปโลภโกรธหลงเห็นหน้าเขาก็ไม่ชอบแล้วแสดงว่าเราหลุดไปในความคิดแล้ว
อืมค่ะ อา ค่ะค่ะ
ใช่ไหม ชอบนางเอกคนนี้ไม่ชอบพระเอกคนนี้เลย แหมนางเอกคนนี้เนี่ยทำไมโดนแกล้งเลยฉันไม่ค่อยฉลาดเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยชอบเลย
นะ พอเรารู้อย่างนั้นแล้วเราทำยังไงอย่างผมเห็นหน้าคุณจิอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วปุ๊บคนนี้สวยแล้วยังไงต่อ
ก็รู้ว่าสวยแต่ไม่ไปยึดติดว่าเขาสวยหยาดเยิ้มอะไรนะแค่รู้ว่า
นะฮะ
อืม
เป็นธรรมชาติว่าเขาสวยก็จบแค่นั้น
ค่ะ
นะ
อืมก็คือรับรู้คนนี้เป็นผู้ชายคนนี้ผมยาว
ก็รับรู้แล้วว่าคือเราไม่ไปผิดศีลผิดธรรม
นะคะ เออ ค่ะ
คือเราเคารพในความเป็นมนุษย์ของเขา ไม่ล่วงละเมิดเขาอะไรเงี้ยไม่ขโมยของเขา
อืม
เราเคารพในชีวิตของเขาก็ไม่ก็ศีลห้ามันก็เพราะเราเคารพในชีวิตเขาเราก็ไม่ไปฆ่าเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
ทั้งตัวเองเราด้วยเราเคารพตัวเอง เราก็ไม่พูดปดข้อ 4นะ
อืม
เราเคารพในความเป็นมนุษย์ของเขาเราก็ไม่ล่วงละเมิดสิทธิ์เขาข้อ 3ข้อ2ก็คือว่าเราไม่ไปขโมยของเขา
อืม ค่ะ
เราเคารพในความ ความที่เป็นเจ้าของของเขา แล้วก็ห้าคือเราเคารพตัวเราเองคือว่ามีสติสัมปชัญญะ ไม่ดื่มสุราเมรัยไม่ใช้ยา ถ้าเรามีศีลห้าครบเราก็มีความเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว หรือจะเรียกว่าสมบูรณ์ก็ได้ถ้าเรารักษาศีลไม่ด่างพร้อยนะไม่ทะลุ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ค่ะ ได้อ่านจากในบทความที่คุณหมอนะคะได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับพุทธศาสนากับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์พูดถึงเรื่องของการนำสติมาประยุกต์ใช้จิต
ครับ
ฮะ
บำบัด
ใช่ครับ
มันเอามาใช้แล้วมันได้ผลยังไงบ้างคะ
ก็พวกนี้เขาเอามาใช้เขาเรียก MBSR
ค่ะ
Mindfulness Based Stress Reduction มันลดความเครียดได้ครับ
ค่ะ
เป็นผลพลอยได้ไม่
อืมค่ะ ค่ะ
ใช่จุดยืนนะ
ค่ะ
ผลพลอยได้ถ้าจุดยืนของสติความรู้สึกตัวสัมปชัญญะเนี่ยไปถึงการบรรลุธรรมได้แต่ว่าแค่ผลพลอยได้ก็ไปรักษาโรคความเครียดความดัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โรคประสาท ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าบ่อยๆถ้าคนที่เป็นโรคจิต
ค่ะ
มีมะเร็งบางประเภทด้วย
มะเร็งบางประเภทเช่นมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย
ค่ะ
เป็นการรักษาเสริมนะฮะไม่ใช่เป็นรักษาหลัก
อืม
รักษาหลักคุณต้องไปให้คีโมหรือว่าคีโมบำบัด
ค่ะ
เหมือนอย่างที่เขาบอกอะไรนะกำลังใจต้องดีมันจะทำให้
หรือฉายแสง ถูกต้องครับ
ส่วนอื่นๆ
อืม
ทำให้เนี่ยที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่า
ตามมา
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้น
อืม
เมื่อจิตมันไม่เครียด
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้ภูมิคุ้มกันนี้ออกมาได้ผลดีมันก็ต่อต้านมะเร็งอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ในสุขภาพก็มีพยาธิ ก็มีเชื้อโรคแบคทีเรียรอบตัวเราเลย
ค่ะ
นะแล้วแต่แม้แต่ในร่างกายก็มีเซลล์มะเร็ง
อืม
อืม
เขาบอกวันหนึ่งเนี่ยเซลล์แต่ละตัว ต้องซ่อมแซมตัวมันเองเนี่ย DNA ถึง 500,000 ครั้ง ต่อวัน
อืม
ถ้ามันพลาดไปเนี่ยมันก็เกิดมะเร็งหรือว่าเป็นโรค
อืมค่ะ
ครับ
ทำให้อายุสั้น
ค่ะ
หรือว่าขณะที่ว่าถ้าเผื่อว่ามันสมดุลกันก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
ค่ะ
พระองค์ถึงตรัสไว้อย่างนั้นในสุขภาพก็มีพยาธิ
อืม
ในความหนุ่มย่อมมีความแก่
ค่ะ
ในชีวิตย่อมมีความตายพระพุทธองค์ก็หนีความตายไปไม่พ้นก็ปรินิพพานไป
ค่ะ อืมค่ะเพียงแค่สติแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะคำว่าแค่สติเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ช่วยชีวิตเราให้ดีขึ้นคือถึงแม้ร่างกายอาจจะยังเจ็บป่วยอยู่แต่ด้านจิตใจมันจะสามารถช่วยเอาชนะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับบางคนนี่เขาจะเป็นโรค
ค่ะ
ปวดตัวเรื้อรังเนี่ยก็ไปช่วยให้บำบัดให้ลดลงไปได้
ค่ะ อืมค่ะนั่นหมายถึงว่าคือเราไม่เอาจิตของเราไปจับอยู่กับความเจ็บปวดเหล่านั้น
ก็คนที่เจ็บปวดมานานๆเนี่ยหรือเจ็บป่วยนานๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกภาษาเขาเรียกว่า catastrophization
ค่ะ
catastrophization แปลว่าเราเห็นทุกอย่างหายนะไปหมด เช่นเราหายใจไม่ออกเนี่ย
อืม ค่ะ
เราลืมไปว่าเราเป็นโรคหืดเราโอ้หัวใจวายแล้ว
อืมค่ะ
<laughs> หรือน้ำท่วมปอดแล้วเป็นหัวใจล้มเหลว
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าคือถ้าเป็นอะไรให้หาแก้ที่ต้นเหตุ
จริงๆแล้ว ใช้ปัญญา ใช่ครับเราไปพ่นยาสักหน่อยหายแล้ว
นะฮะ
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรง
เห็นอะไรเป็นหายนะไปหมด
ค่ะ
เพราะว่าเขาพบว่าเซลล์เนี่ยสมมติเราไปถูก
อะไร
ไปอุบัติเหตุนะฮะ ไอเซลล์ที่มันพิการไปเนี่ยประสาทที่มันเจ็บปวดเนี่ย มันก็สามารถฟื้นตัวได้นะแต่เพราะมันไปทาบกับเส้นที่มันเคยปกติ
ค่ะ
มันก็ไปสอนความเจ็บปวดให้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นไปแตะไอ้ตัวที่ธรรมดาประสาทธรรมดาปวดขึ้นมาตามที่เคยปวด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติพวกนี้มันจะคลายออกไป คลายจุดพวกนี้
อืม
มันจะต้องเป็นการค่อยๆฝึกฝนไหมคะคุณหมอคะตัวเราต้องค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อย
คือมันอยู่ที่ว่าภูมิจิตเขาเป็นยังไงอย่างพระพายะเนี่ยรู้ธรรมทันทีเลย
ๆค่ะ ค่ะ
อืม
คือรู้ซื่อๆเพราะนั้นสรุปว่าถ้าเรารู้อะไรเนี่ยตามความเป็นจริงซื่อๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่มีความลำเอียงไม่ด่วนตัดสิน รู้อย่างเช่นอาจารย์โควิดเคมนันทาบอกว่า
ค่ะ
รู้โดยไม่รู้อะไรเลย เอ๊ะฟังแล้วงง
รู้โดยไม่รู้อะไรเลย
คือรู้โดยปราศจากความคิดปรุงแต่ง
อืมค่ะ
ในสิ่งที่เห็นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เราหลุดออกมาจาก สิ่งที่คอยรบกวนเรา
อืมค่ะ เห็นคุณเมย์หยิบหนังสือหลายเล่มมีผลงานอาจารย์เยอะ
ใช่คืออาจารย์เขียนหนังสือหลายเล่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะฮะซึ่งอันนี้อาจารย์เขียนไว้นานหรือยังฮะต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้พิมพ์ครั้งที่2สติกุญแจไขชีวิตเพิ่งพิมพ์ไปที่แล้วครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปใช่ไหมฮะ
พวก BMG หรือ C1 ก็มีหรือว่าแพทย์พิทยาก็มี
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ฮะเล่ม
ก็มีขายที่ B2S
นี้ก็มีใช่ไหม
ที่ Central
ผมลองเปิดดูแล้วน่าสนใจมากอืม
อืม
ก็มี Buddhism Answers Life กับ Essence of Life นั่นก็เกี่ยวกับการปฏิบัติ
อืมค่ะ
รวมถึงการใช้สติมาลดความเครียดอยู่ใน Essence of Life
ค่ะ
ส่วนภาวนาภาษาธรรมเป็นประวัติความการปฏิบัติธรรมของผม
อันนี้นะฮะ
ก็มีน้องๆเขาอยากจะถามว่าเอ๊ะผมปฏิบัติมายังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เล่าให้เขาฟังแล้วก็มีคำสอนของท่านอาจารย์ต่างๆแทรกไว้
ค่ะ
จะได้หลักการไปด้วย
ค่ะ การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องผลที่ได้เนี่ยเราก็สามารถจะถ่ายทอดให้คนอื่นได้ปฏิบัติเหมือนกันกับเราด้วย
ถูกต้องครับมันเป็นการจุดประกายกันคือพระพุทธองค์เคยตรัสว่า
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ไม่สามารถจะทำให้คนอื่นเนี่ยตรัสรู้ แต่สามารถให้คนอื่นตรัสรู้ตาม